เดี๋ยวนี้เราจะไปแอบดูเด็กกันนะครับ เด็กแอบมา เล่นอยู่คนเดียวไม่รู้จะมาทำอะไรครับเนี่ย ยายไหม มาทำอะไรลูก แอบมาทำอะไรตรงนี้คนเดียวอ่ะ ยายไหมทำอะไรลูก ทำไมร้องไห้ทำไม จะทำอะไรอ่ะบอกพ่อสิ ทำอะไรอ่ะ จะเปิดประตูเหรอ จะเปิดประตูใช่ไหม ยายไหมจะเข้าไปทำอะไรลูก เอาเยเยให้พ่อดูก่อน เยเยให้พ่อดูก่อน โอ้โหรีบรีบ โอ้โหนี่ สิ่งที่เขาต้องการ อ่าสิทำไงตีกลองให้พ่อดูหน่อย อ้าว พี่หม่อนตามมาด้วยเหรอ
ใช่
น้องมันแอบมา
ฮะ
น้องแอบมาเมื่อกี้อะ
น้องมันเล่นกีตาร์เหรอ น้องมันเล่นกีตาร์เหรอ
น้องตีกลอง
น้องตีกลอง
อุ้ย
นี่ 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 นี่
พี่หมอนอยากเล่นอะไรลูก
ฮะ
พี่หมอนอยากเล่นอะไร
อยากเล่นนะแต่พี่มนขอเล่นกับน้องข้างล่างทางนี้หน่อย
อ่าแล้วเปลี่ยนแล้วอะไรต่ออะไรต่อ
ให้พี่มนเปลี่ยนด้วย อ่าเป็นเอ๊ะ เป็นเอ๊ะ
นั่งลงสิลูกนั่งลง นั่งลงลูกยายใหม่นั่งลง นั่งเหมือนพี่มอนอ่ะ มายืนร้องไห้หน้าประตูคนเดียวนึกว่าจะมาทำอะไร
เอ๊ะเอ๊ะทำไมนะ มาถ่ายรูปขึ้นมาบ้าน มาถ่ายรูปให้มัน ถ่ายรูปให้มัน
ครับครับครับ เพลงอะไรลูกเพลงอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วตีได้ไง
ไม่รู้ก็ตีได้ไง
อืม ชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบ